สวัสดีเพื่อนๆเมื่อวานตัวผมเองได้โพสต์ เรื่องของปูนาที่อยู่ในถาด ดังในภาพครับ และก็มีอาหารหลากหลายชนิด ที่อยู่ในตรงนั้น และตัวผมเองได้ โพสต์ไปว่าถ้าหากว่าใครทายถูกจะดูดวงให้ เพราะว่าพูดคำไหนและคำนั้นเราไม่เคยโกหกจะมาสร้างภาพหรือดึงดูดให้เพื่อนๆเข้ามารับชมและคอมเมนต์แต่นี่คือของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากที่เราได้พูด ไปแล้วเราต้องรักษาคำพูดก็มีอยู่สองท่าน ที่คอมเมนต์เข้ามาถูกเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือหนึ่ง ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานคุณยายตุ๊ก คอมเมนต์เข้ามานะครับและก็ดังในภาพนี่แหละก็จะถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องของเมนูอาหารอีสานล้านเปอร์เซ็นต์พอสมควร และก็จะมีนงนุชโพชาคำ ซึ่งเป็นเพื่อนๆทางที่ราบสูง นี่นะที่คอมเมนต์เข้ามาถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ตัวผมเองจะมาดู อายุ เพราะว่าเมื่อทักเข้ามาถูกต้องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วตัวผมเองจะดูอายุให้ นั่นก็หมายความว่าคุณยายตุ๊กอายุห้าสิบเก้าปีฟังไว้ไม่ให้เชื่อนะครับแต่ไม่ให้ลบหลู่ อายุห้าสิบเก้าปีตามนักกษัตริย์สิบสองราศีนั้นท่านบอกว่า จะมีเรื่องให้เดือดร้อนจะมีคดีความ และก็จะมีคนยุแยงตะแคงรั่ว เรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้เกิดเป็นเรื่องเปรียบเสมือนว่าเรานั้นไม่ได้แกว่งเท้าหาเสี้ยนแต่เสี้ยนอยากจะมาโดนเท้าเรา เราไม่ได้เอาก้นไปจุ่มที่หนองปิงแต่ปิงจะกระโดดมาจับก้นเราประมาณนี้ ฉะนั้นแล้วนักกษัตริย์สิบสองราศี ตกคอขาดห้าสิบเก้าปีไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ แต่ปีที่หกสิบ หกสิบเอ็ดนั่นหมายความว่าเป็นปีทองของคุณยายตุ๊กนะครับ คุณยายจะตกฉัตรเงินปีหกสิบและจะเข้าสู่เจดีย์สองปีนี้คุณยายจะกระเตื้องเฟื่องฟูจะทำธุรกิจอันใดจะค้าขายอันใดจะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จในเบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุดแต่ปีห้าสิบเก้านี้จะสะดุดหรือจะมีคนมาเตะตัดขาประมาณนี้ ฉะนั้นแล้วก็ขอให้คุณยายตุ๊กระมัดระวังในเรื่องของ การไปการมา ก็ขอให้มีสติสัมปชัญญะในเรื่องของการเดินทางด้วยถ้าไม่จำเป็นแล้วคุณยายตุ๊กอย่าเดินทางไปทางน้ำโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะอายุห้าสิบเก้าปีให้บริบูรณ์จบสิ้นหกสิบ หกสิบเอ็ดเดินทางหงายผ่านเตรียมรับทรัพย์ จบครับสำหรับคุณยายตุ๊ก และต่อไปทีนี้ก็เป็นนงนุชโพชาคำนี่แหละครับคอมเมนต์มาถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอดมาก นงนุชนั้นอายุสี่สิบสองปีสี่สิบสองปีจะตกเทวดาขี่เต่าท่านเรียกว่าดีปานกลางทำอะไรแล้วจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือสำหรับนงนุชโพชาคำอายุสี่สิบสามปี นงนุชนั้นก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความเป็นอยู่ ก็คือว่าทำอะไรจะมีผู้คอยสนับสนุนส่งเสริมและอุปถัมภ์ค้ำชู ถ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ก็จะมีคนเข้ามาประคับประคองในความเป็นอยู่ในตรงนั้น ถือว่าถ้าไม่ได้แต่งงานก็จะได้แต่งงาน แต่นงนุชนั้นแต่งงานแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นข้าราชการจะได้เปลื้องยศปลดเปลืองกระเดื่องดิน จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน ถ้าเป็นข้าราชการ นงนุชก็เตรียมตัวไว้ สี่สิบสาม ปี จะเป็นปีที่ดีของนงนุช ปีทองของนงนุช นี่คือคำทำนายจากนักกษัตริย์ สิบสอง ราศี วันนี้จัดไปโดยย่อพอประมาณ ให้กับทางเพื่อนๆที่รับชมและตอบคอมเมนต์เข้ามาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นกำลังใจ นี่คือของแท้รับผิดชอบ ต่อคำพูดเมื่อพูดออกไปแล้วเราต้องรับผิดชอบในตรงนั้น ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ทุกทุกท่านที่รับชม และทุกๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามาในเมนูอาหารวันๆที่ผ่านมา ขอเป็นกำลังใจขอบคุณจากใจสำบายดี